ยินดีต้อนรับนางฟ้าเข้าสู่สวนมะพร้าวพีเจขอเชิญสนุกให้เต็มที่ครับ
สวัสดีครับ สมาชิกสวนเกษตร พีเจ ครับ วันนี้ทางสวนได้จัดซื้อต้นไม้มาหนึ่งกระถาง ซึ่งเป็นกระถางที่ การจัดส่งแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมเพราะว่าทำให้ความเสียหายของต้นไม้นี่ไม่มีแทบจะไม่มีเลย
ยินดีต้อนรับนางฟ้าเข้าสู่สวนมะพร้าวพีเจ
ก็คือการส่งแบบตะกร้านี้
ขอเชิญสนุกให้เต็มที่ครับ
ซึ่งผู้จัดส่งได้ส่งทางไปรษณีย์ไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเพื่อ ประกอบการเปิดว่า ในนี้มีต้นไม้ที่ส่งจริงตรงปกหรือไม่ ดูนะครับ ผู้ส่งเขาได้แพ็คมาอย่างดีนะครับแน่นหนา รัดด้วย cable tie สี่ข้างแน่นหนานะครับไม่มีรอยเปิดไม่มีรอยเปิดนะครับ ซึ่งผมจะเปิดให้ดู ว่าต้นไม้ที่ผมซื้อในราคามิตรภาพกันเองราคาย่อมเยา นะครับ ครับถ้าใครจะใช้ไม่ใช้คัตเตอร์ก็ใช้ กรรไกรนะครับกรรไกรตัดทีละมุม ให้หมดระวังมือด้วยครับนี่ก็เราก็จะยก เอา ออก สามารถนำไปใช้ได้ ข้างในก็จะเป็น เขาเรียกอะไรครับอันนี้เป็นโฟมไม่ใช่โฟมนะครับเป็นที่จะป้องกันไม่ให้ต้นไม้มันเคลื่อนย้ายไม่ให้มันชำรุดนะครับใส่ไว้ เราก็เก็บไว้ใช้ได้ เป็นการรีวิวง่ายๆนะครับเจอแล้วครับ น้องบุษราคัมของเรา ครับต้นนี้ ซึ่งผมก็หลงรักเขาไปแล้ว นะครับหมดหัวใจเลย ไม่บางเจ้าก็จะรัดด้วยตูดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยึดนะครับเนี่ยเพื่อไม่ให้ต้นไม้มันหล่นก็แนะนำว่าถ้าใครที่จะแพ็คของส่งในที่จะให้อยู่ในสภาพเดิมโดยเฉพาะต้นไม้ที่ส่งพร้อมกระถาง นะครับลักษณะนี้ก็จะมีด้านล่างอีกที่หนึ่งนะครับ รัดด้วย cable tie หรือลวดเจ้านี้จะเป็นลวดนะครับ โอ้ยผมว่าที่มา
ตัดลวดเตรียมลวด
คงต้อง ช้าหน่อย ก็เอาเป็นว่า สินค้าสมบูรณ์ไม่มีอะไรเสียหาย
ส่งนะครับที่
ก็ขอ ส่งได้อย่างดีครับ ก็ขอแนะนำว่าถ้าใครจะ ซื้อสินค้าก็แนะนำว่าให้ส่งในราคาย่อมเยา
ซึ่งแบบนี้
ครับ
น้อง
สวัสดีครับ